พี่รัศมีแขเนี่ยสุดยอดที่สุดแล้วนะครับจากที่ไปเข้าร่วมรายการวาไรตี้ของทางเกาหลีใต้มา มีมีมเกิดขึ้นและพี่แขเนี่ยก็ตัดเองอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าที่ประเทศไทยเนี่ยมีอะไรดี สามารถที่จะเทียบเท่าเกาหลีได้โดยที่ไม่ต้องมาแบบด้อยค่าพวกฉันเพราะว่าพวกฉันเนี่ยที่สุดเลยนะครับถ้าคุณมีฉันก็มีอะไรแบบนี้ เมื่อพี่แขเนี่ยบอกว่าที่เกาหลีเนี่ยถ้าหากว่ามีกิมจิ ประเทศไทยก็มีส้มตำ ถ้าเกาหลีมี Korean Air ที่ประเทศไทยเนี่ยก็มีไทย Airways เหมือนกัน และถ้าหากว่าที่เกาหลีนั้นมีจีซูนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยก็มีลิซ่า Blackpink เหมือนกันเลย มีเท่ากันฟาดกันได้ ไม่ต้องมาขิงอะไรทั้งนั้น ถ้าเกาหลีมี ฉันก็มี ถ้าเธอมี ฉันก็มี ถ้าเธอเป๊ะ ฉันก็เป๊ะเหมือนกันนะครับ โอ้โห พี่แขเนี่ยสุดยอดแล้ว พูดวลีนี้ในรายการทำเอากลายเป็นมีม กลายเป็นไวรัลไปเลย แล้วก็มีการตัดคลิปเนี่ยเพื่อที่จะตอกย้ำความปังอีกครั้ง เพราะว่าพี่รัศมีแขเขาก็มีมาหมดแล้วทำมาหมดแล้วนะครับ ส้มตำก็ทำโชว์ ขึ้นเครื่องบินโปรโมทต่างๆก็ทำโชว์ อยู่กับน้องลิซ่าทั้งได้กอดทั้งได้เต้นทั้งได้เล่นด้วยกันไปงานวันเกิดลิซ่ามาด้วย นี่แหละคือตัวแม่ตัวมัมของจริงนะครับ และพี่แขเองเนี่ยก็คือลิลลี่ตัวยงเลยทุกคนเขารักแล้วก็ support ลิซ่าได้ดีมากๆ ดังนั้นเราก็ไป support พี่รัศมีแขกันเยอะๆนะครับ ตัวแม่มาเองแบบนี้แล้วเนี่ยอยากให้ใครเนี่ยมาแหย่มกับประเทศไทยเลยนะครับ พี่แขฟาดปุ๊บฟับขนาดนี้เลย มากันต่ออัปเดตสถิติหรือว่าเรื่องราวปังๆของลิซ่ากันต่อเลยนะครับล่าสุดในตอนนี้เนี่ยลิซ่าขึ้นแท่นเป็นศิลปินหญิงชาวเอเชียคนแรก และก็เป็นอันดับที่สองต่อจาก Taylor Swift นะครับซึ่งเป็นตัวแม่ตัวมัมระดับโลกกันเลยลิซ่ามีแฮชแท็กยอดวิวบน TikTok เนี่ยทะลุ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านครั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนแรงมากๆนะครับต้องยอมใจให้กับลิซ่าตัวแม่แห่ง TikTok เลยเปิด Account มาได้ไม่นานแต่ยอดต่างๆมาแรงแล้วก็รวดเร็วมากๆในตอนนี้เนี่ยมียอดทั้งหมดนะครับกับการ แฮชแท็กเนี่ยยอดวิวทะลุ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านครั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หาทำได้มากเวอร์ และถ้าหากว่าลิซ่าเนี่ยเขาลงคลิปบ่อยๆ ลองคิดดูว่าจะขนาดไหน อันนี้เนี่ยขนาดแบบว่านานๆลงทีแล้วนะครับ แต่ว่ายอดต่างๆ ทั้งวิว ทั้งไลค์ ทั้งแฮชแท็กเอ่ยอะไรเอ่ย ยังมาแรงขนาดนี้เลย ถ้าหากว่าลิซ่าลงคลิปเนี่ยบ่อยๆ หลายๆคลิปโวยไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่า ไอ จี ของลิซ่า TikTok ของลิซ่า หรือว่า Account อื่นๆที่ลิซ่าเนี่ยเขาใช้ในการอัปเดตรูปภาพคุยกับแฟนคลับเนี่ยมันจะขนาดไหน ยังไงก็ใครที่มี TikTok แต่ยังไม่ได้ติดตามลิซ่าสามารถตามไป follow กันได้นะครับ ตอนนี้ลิซ่าเนี่ยเป็นเอเชียศิลปินหญิงชาวเอเชียคนแรกที่สามารถทำยอดนี้ได้ และก็เป็นอันดับที่สองต่อจากแม่ Taylor Swift นั่นเอง ของแม่ Taylor เนี่ยเขาอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบหกจุดสี่ billion นะครับ ของน้องลิซ่าของเรา สองร้อยสิบสองจุดสอง billion นั่นเอง คู่แม่ลูกน้องลิซ่ากับแม่ Taylor Swift ปังๆกันไปเลย